สวัสดีค่ะแน็กค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
จากโซกูสติกเกอร์ค่ะ
Consumer Focus วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสินค้าอาหารของเอ่อลูกค้าของ โซกู๊ดสติกเกอร์ ค่ะ ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งหมด หก อย่างนะคะ ก็
ใช่
มาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ
อย่างแรกเลย
วันนี้เครื่องดื่มของกงชงที่เราหยิบมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะมีชาจากสิงคโปร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นช็อกโกแลตค่ะ
โดยกงชงนะคะ เป็นเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ของโกปีเหียไทกีค่ะ ซึ่งเขาจะดังในเรื่องชาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตด้วย ใช่ แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแกะชิมให้ดูกันค่ะ อืม
รสชาติแบบเข้มข้นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ
ก็
สติกเกอร์ของกงชงนะคะ สามารถสั่งได้กับเรานะคะ ทางโซกูสติกเกอร์ หรือว่าอีกแบรนด์นึงก็คือซูเมคาค่ะ เราซับผลิตงานพิมพ์ทั้งหมดเลยใช่ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ใช่
หรือว่าจะสั่งผ่าน
ค่ะ
Grab ไลน์ Man ก็ได้ สามารถ search ว่ากงชงได้เลย ใช่ ก็จะขึ้นมาให้สั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องพักน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน
ค่ะอย่างต่อไปที่เราจะรีวิวกันนะคะ ก็จะเป็นขนมปังค่ะจาก
Floral Fever นี่ เป็นขนมปังสูตรวีแกนนะคะ มีทั้งตัวขนมปังแล้วก็แยม นี่
ค่ะ ตัวขนมปังของเขานะคะ
ใช่ค่ะ
จุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมของ
กุหลาบ
แล้วก็ใช่แล้วก็
อ่า บีทรูทแล้วก็เมล็ดงาขี้ม่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีผสมผสมของเนื้อนมไข่เลยค่ะ ใช่ เรามาดูกันนะคะว่าขนมปัง
อยากจะบอกว่าส่วนผสมที่เขาผสมไปก็คือดีต่อ
หอมมากเลย
สุขภาพของเรานะคะ ทั้งเป็นเรื่องของการบำรุงแบบลดคอเลสเตอรอลอย่างเมล็ดงาขี้ม่อนนะคะ ก็
ก็สามารถแบบเอ่อช่วยได้ค่ะ นี่เราจะมาชิมกัน โอ้ หอมมาก
อืม ใช่ค่ะ ก็แบบจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆขอ่งดอกไม้นะคะ
ใช นี่
สีชมพูของเขาเนี่ยก็มาจากบีทรูทนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินคู่กับแยมกันนะคะ แยมตัวนี้ก็คือ ราสเบอร์รี่ลิ้นจี่ค่ะ นี่นะคะ เนื้อแน่นมาก แต่ก็นุ่มด้วยค่ะ
อันนี้ก็ทานกับแยมได้นะคะ
นี่ทานคู่กับแยมนะคะ
ก็จะใส่ถ้วยจุ่มก็ได้หรือว่าจะตักออกมาแบบจิ้มทานกับขนมปังก็ได้ค่ะ
อืม ขออนุญาตนะคะ อืม อืม ตัวแยมหอม ลิ้นจี่มากเลยค่ะ แล้วก็ตัวขนมปังมีความนุ่ม แล้วก็แน่น สามารถทานกับกงชงเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ จะมีเรื่องของการ์ดนะคะ วิธีการรับประทานให้ขนมปังเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นไปนะคะว่าจะต้องอบยังไงหรือเก็บรักษายังไงด้วยค่ะ
ใช่ ใช่โดยที่ Flora Fever นะคะ สั่งสติกเกอร์กับเรา ก็คือตัวนี้ นี่
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อรูปแบบพิเศษก็คือจะเป็นสติกเกอร์สีทองนะคะ
สติกเกอร์สีทองใช่ เป็นสีพิเศษเลยนะคะ ไม่ได้พิมพ์จาก ซี เอ็ม วาย เค เลยค่ะ อันนี้เป็นสีทองแบบ พิเศษเลย ใช่
ก็นอกจากสติกเกอร์แล้วเนี่ยอย่างการ์ดเนี่ยก็สั่งกับทางเราเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเครือพี่เครือน้องในภายใต้แบรนด์ของสุเมคาค่ะ
ใช่ค่ะ อืม โอเค
ค่ะสำหรับขนมปัง Flora Fever นะคะ สามารถหาซื้อได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้นะคะว่าสามารถ
สั่งซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอพักของหวานก่อนนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ของคาวค่ะ
ค่ะมานี่กันเลยค่ะทีนี้มากันที่ของคาวกันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะเป็น อาหารจากภัตตาคารปิงนะคะ ที่ไม่ได้มีดีแค่หูฉลามค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกะหรี่ปั๊บสูตรสิงคโปร์ด้วยค่ะนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นภายใต้แบรนด์เดียวกันของภัตตาคารปิงเลยค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะมาแนะนำอาหารจากภัตตาคารกันก่อน ซึ่งวันนี้เรานำมาสามอย่างค่ะ ก็คือ ผัดหมี่ฮ่องกงปู นี่ แล้วก็
ข้าวหน้าหมูกรอบนะคะ
ข้าวหน้าหมูกรอบ แล้วก็
ก็ขนมจีบหมูค่ะ แล้วก็มาที่อย่างแรกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดหมี่ ฮ่องกงนะคะ จะเป็น ผัดหมี่ปูค่ะ ก็จะมีเนื้อปูให้เรานะคะ ได้เห็นกันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือคำใหญ่
เป็นไงบ้างคะพี่แนท
รสชาติก็จะแบบเหมือน หอมหอมเครื่องเทศของเขานะคะ
อืม ใช่ นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จะมาที่ข้าวหน้าหมูกรอบกันค่ะ พร้อมน้ำราดนี่ เออ โอ้โห
อ้อนอกจากถ้าเกิดเส้นหมี่อะค่ะ รู้สึกว่ามันจืดไปนะคะ ก็จะมี เครื่องปรุงที่ทางร้านเนี่ยได้ให้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างมีพริก
หม่าล่าปะเนี่ย
ที่เขาเรียกว่าพริกฮ่องกงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถแบบกินคู่กับเส้นหมี่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เรามาต่อที่ข้าวหมูกรอบ
ค่ะข้าวหมู
ราดลงไปเลยค่ะ ชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่ม เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ หมูกรอบชิ้นโต พร้อมน้ำซอส ชุ่มชุ่ม อืม ขออนุญาตนะคะ อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะมิ้น
หมูกรอบนุ่มมาก แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ น้ำซอสก็คือเข้มข้น มากๆ อืม
ก็รสชาติก็จะเป็นสูตรฮ่องกง
ใช่ มันน้ำซอสตัวนี้จะไม่เหมือนน้ำหมูแดงบ้านเรานะคะ เขาจะเป็นน้ำซอสสูตร สูตรฮ่องกงของ ของทางร้านเลยใช่
เป็นสูตรเฉพาะนะคะ ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะ จากร้านปิงก็จะเป็นขนมจีบหมูค่ะ นอกจากขนมจีบหมูเนี่ยก็ยังมีติ่มซำอื่นๆด้วยอย่างฮะเก๋าอะไรอย่างนี้ก็สามารถสั่งกันได้นะคะ อันนี้เขาก็ให้ไข่กุ้งมาทานคู่กันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ ก่อนเราจะต้องทานติ่มซำเราต้องโรยไข่กุ้งก่อนค่ะ
ตักทานเลยค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แนท
ก็ รสชาติกลมกล่อมดีค่ะ แล้วก็เหมือน ตัวเนื้อหมูเนี่ยก็คือจะแน่นมากนะคะ
หมดกันที่ของคาวของปิงแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ของทานเล่นกันดีกว่า ตัวนี้จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ สูตรสิงคโปร์ค่ะ ซึ่ง ทางปิงเนี่ยค่ะ เขาได้สูตรมาจากทางสิงคโปร์ด้วยค่ะ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของเป็นสิงคโปร์แท้ๆเลยค่ะ ใช่ เขาก็เลยมีสูตรจากสิงคโปร์เลย เดี๋ยวเรามาแกะทานกันดีกว่าค่ะ นี่ก่อนเราจะแกะทานสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ของทางเราเองค่ะ <laughs> ซึ่งแบบสามารถแปะติดตัวกล่องได้ด้วย แล้วก็สามารถใส่โลโก้หรือว่าใส่ contact ของร้านได้ด้วยเลยโดยที่เป็น
ตอนนี้ก็
two in one ในชิ้นเดียวใช่
ก็จะเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับร้านเบเกอรี่หรือร้านอาหารทั่วไปในการสั่งสติกเกอร์แปะกล่องแบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ทางร้านก็น่ารักมากด้วยนะคะ เขียนแบบให้กำลังใจพวกเราในช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค ไม่รอช้า แกะเลย กะหรี่ปั๊บของเรานะคะ วันนี้สั่งมาสองไส้ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะก็จะเป็นการขาย กะหรี่ปั๊บนะคะของทางร้าน Power Puff เนี่ยก็จะเป็นเซตสี่ชิ้นนะคะ
ใช่
ก็กล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
เราจะมาชิมไส้แรกกันเลยค่ะ ก็คือ original นี่ อันที่ไม่มีจุดสีแดง นี่ค่ะ เราจะมาแกะมาบิดให้ดูกันว่าไส้แน่นแค่ไหน อืม โอ้โห ไก่เป็นไก่จริงๆค่ะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีไข่ต้ม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะว่ามันแน่นจริงๆ อืม หอม
ค่ะ แล้วก็มาอีกไส้หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไส้รสต้มยำกุ้งค่ะ
อื
อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องเทศนะคะ
ม
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเนี่ยจะแบบหอมจัดจ้านหรือเปล่านะคะ
อืมอันนี้เป็นไส้ original นะคะ จะไม่เหมือนของไทยค่ะ ของเขาจะมีกลิ่นเครื่องเทศแบบ ที่ที่ที่แรงกว่าของไทย แล้วก็มีรสเผ็ดกว่า ใช่ แต่ว่าไก่เขาเป็นแบบชิ้นใหญ่มากเต็มคำ อร่อยมากค่ะ
ใช่ สำหรับต้มยำนะคะ
อืม
ก็เนื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีรสแบบค่อนข้างที่จะเผ็ดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็อาจจะแบบ
อืม
แจ้งเขานิดนึงนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ ก็เป็นรสต้มยำหอมๆนะคะ
ใช่ ชิ้นใหญ่มาก อืม โอเคค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งเคลียร์โต๊ะกันไปนะคะ เราทานของคาวเสร็จเราจะมาทานของทานเล่นกันต่อก็คือ อร่อยคัดสรร
ค่ะสำหรับอร่อยคัดสรรนะคะ
อืม
เขาก็ไม่ได้มีแค่สามอย่างนี้ยังมี ของทานอื่นๆอีกนะคะ ที่น่าสนใจก็ลองเข้า Facebook อร่อยคัดสรรนะคะ Lover นะคะ ก็ลองเข้า Facebook ไปกันดูนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าทานบ้างที่นี้สามอย่างที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมีหมูแท่งนะคะ
ทองม้วน
ค่ะ แล้วก็ผักกรอบนะคะสำหรับหมูแท่งเนี่ยสำหรับ
ผักกรอบ อืม
คนที่เป็นคีโตนะคะ ก็สามารถทานได้ด้วยค่ะ
ใช่ เราจะมาแกะชิมกันเลย
เดี๋ยวเรา สำหรับหมูแท่งนี่ก็คือแบบทานเล่นก็ได้ หรือว่าจะแบบทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ
อืม กินกับข้าวต้มได้ค่ะ
อร่อย
อร่อย
ชอบ
เพลินมาก อืม
ต่อมาก็จะเป็นผักกรอบ
ผักกรอบค่ะ ที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้
เมนู ใช่
อืม เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ แกะหน่อย อืม
นี่ก็จะเป็นชิ้นผักนะคะ
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย บีทรูทหรือเปล่า
น่าจะใช่ ก็คือมันจะเป็นแบบผักรวมมา มีแครอท มีกระเจี๊ยบนะคะมีฟักทองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอร่อย
ก็กลมกล่อมก็คือรสชาติแบบดีเลยนะคะ ไม่เค็ม ไม่แบบ
อืม เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินผัก
ไม่ดูชูรสเกินอย่างเงี้ยใช่
กินเป็น snack แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ มีโปรโมชั่นสามถุงสามร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ก็สามารถไปสั่งกันได้ค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะ สนใจสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถ search หาคำว่าอร่อยคัดสรรที่ Facebook ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นชื่อนี้ค่ะ แต่ว่าใครที่แบบไม่รู้พิมพ์ไงก็ดู contact ด้านล่างได้นะคะ
แล้วก็นี่อย่างต่อไปนะคะ เป็นอย่างสุดท้ายของวันนี้ ก็คือเบ
ร้านสเตฟานี่นะคะ
สเตฟานี่เบ ค
อันนี้อยากจะบอกว่าคือน่ากินมากนะคะ
อืม
ก็จะมีเค้ก่เลมอนชีสนะคะ
ใช
แล้วก็จะเป็นซอฟคุกกี้รสต่างๆ
ตัวนี้จะเป็น ใช่ค่ะ นี่เราจะมาเปิดให้ดูกัน น่ากินมากนี่ค่ะซอสคุกกี้มีทั้งหมดทั้งหมดสี่รสชาติ
แล้วก็นอกจากนี้เขาก็ยังมีเครื่องดื่มอีกด้วยนะคะ ก็เป็นน้ำส้มยูสุค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะมากินอะไรเป็นก่อนอย่างแรก
เค้กก่อนละกันค่ะพี่แนท
ได้
มันเริ่มละลายแล้ว โอเค
อันนี้นะคะเค้กเขาก็จะบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะสำหรับ เลมอนชีสตัวนี้
อืม
ก็คือตอนนี้มันก็อาจจะละลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเอาออกมาจากตู้เย็นสำหรับการเก็บรักษาเนี่ยก็คือควรแช่ไว้ในตู้เย็นเลย
นี่ค่ะ ใช่ นี่เราจะมาชิมกันนะคะ ตัด เค้กนี่ไง ต้องตัก ให้ดู ต้องตักให้ดูก่อน โอ้โห
อันนี้นะคะ เลมอนชีสเนี่ยก็จะมี ชีส
มีทั้งหมดสี่ชั้น
เลมอน ใช่
ใช่เป็นชั้นของตัว เลมอนคัสตาร์ดวิปครีมแล้วก็ฐานแครกเกอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันคำใหญ่มาก
แล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่แต่งอยู่ที่หน้าด้วย
ใช่ อืม หอมเลมอนมากเลยค่ะ แล้วก็
ใช่
กลมกล่อมมาก ไม่ ไม่เปรี้ยวไปหรือหวานเกินไปเราแบบ
กำลังพอดีเลยค่ะ
ใช่ กินได้เพลิน
ข้างใต้ก็แบบมีแครกเกอร์ป่นๆ
ๆใช่ หอม หอมเลมอนมาก
ก็คือแนะนำเลยนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยแบบเลมอนมันจะเข้าหรอหรือแบบจะอร่อยไหมอยากบอกเลยนะคะว่าร้านนี้อร่อยมากสำหรับเค้กเลมอนชีสตัวนี้ค่ะ
เออ ใช่
ถัดไปเราก็จะมาที่ซอฟคุกกี้กันค่ะ
โอเค มีทั้งหมดสี่รส พี่แนทจะชิมรสไหนดี
ก็อยากลองอันนี้ก็ได้ริมสุดนะคะอันนี้ก็จะเป็น
โอเคนี่เป็น original ค่ะ
original เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ
ใช่
แบบนี้นะคะ
ใช่จริงๆแล้วทางร้านแนะนำว่าควรอุ่น ก่อนกิน
ใช่ของอเมริกา
จะได้เยิ้มๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ นี้เราจะมาลอง Red Velvet กันค่ะ เป็น Red Velvet แล้ว top ด้วยเอ่อ hazelnut อืม
ก็ถ้าอุ่นก่อนกินก็คิดว่าน่าจะหอมกว่านี้นะคะเพราะนี่ก็คือเหมือนหอมแบบกึ่งๆช็อกโกแลต
อืม เรามาลองชิมกัน อืม เนื้อคุกกี้แน่นมากเลยค่ะ อืม แล้วก็ไม่หวานมาก เหมาะสำหรับกินกับนมได้เลยใช่
ใช่แล้วก็เนื้อคุกกี้นะคะ ก็นิ่มมากไม่ฝืดแบบ ไม่แสบคออร่อยค่ะ กินง่าย ก็ทีนี้นะคะเราก็สามารถทานกับเครื่องดื่มของกงชงได้นะคะ ตอนนี้ก็เห็นกงชงแล้วนะ
ใช่ค่ะ อืมอร่อย
ทานคู่กันก็อร่อยอยู่แล้ว
นี่นะคะ Stephanie Bake นะคะ เขาสั่งฉลากกับเรา ตัวนี้เป็นเป็นสติกเกอร์ที่โชว์โลโก้แล้วก็เอ่อมีเป็น thank you ด้วยค่ะ ก็คือแปะลงมาบนกล่องได้เลย
ค่ะของสเตฟานี่นะคะเขาก็จะสั่งฉลากเป็นเนื้อแบบกันน้ำได้นะคะ
ใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยจะติดทั้งกล่องหรือว่าติดทั้งขวดแชร์ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ก็เราได้รีวิวอาหารหมดแล้วนะคะ ทั้งหกร้านค้าที่มาเป็นลูกค้าของโซกู๊ดของเรานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะคะ สติกเกอร์ก็ยังสวยด้วยค่ะ เพราะว่าทางเราเป็นคนผลิตเอง
ใช่ เอาล่ะค่ะ ยังไงนะคะสำหรับใครที่สนใจฉลากสินค้าสติกเกอร์นะคะ ก็สามารถมาสั่งกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โซกู๊ดสติกเกอร์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าสำหรับตัว packaging ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษ โปสการ์ด โปสเตอร์ โบรชัวร์เนี่ย ก็สามารถมาสั่งได้ที่สุเมคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปเนี่ย เราขอฝากรายการไอ้ Customer Focus ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวอาหาร หรือว่าจะเป็นการเชิญลูกค้ามานั่งพูดคุยกันในรายการก็เราก็จะสามารถแบบ
เหมือนอ่ะอาจจะแบบแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยวันนี้กินอะไรดีนึกไม่ออกนะคะก็ลองกด
ใช่
YouTube หรือว่าแบบดูวิดีโอของเราได้นะคะแนะนำร้านค้าต่างๆ แล้วก็ไปตามรอยกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก่อนจากกันไปสำหรับร้านค้าไหนที่แบบรู้สึกว่าโอ๊ยขายไม่ดีเลย ก็เป็นช่วงของโควิดนะคะ ก็มาสั่งที่โซกูดค่ะ เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมช่วยลดต้นทุนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ